ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์แจ้งข่าวประจำวันที่ สิบสาม กันยายน หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐออนไลน์ แล้วก็กรอกข้อมูลผิดเนี่ยจะสามารถแก้ไขอย่างไร แล้วเปิดให้แก้ไขข้อมูลวันไหนนะครับสตางค์จะขอบอกว่าหากคุณนะครับกรอกข้อมูลผิดตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีการเปิดให้คุณเช็คผลว่าคุณเนี่ยจะควรแก้ไขหรือไม่ต้องแก้ไขนะครับ โดยจะมีการประกาศในแต่ละงวดไป ซึ่งงวดแรกนะครับจะประกาศในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ บนเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนออนไลน์ในช่วงระหว่างวันที่ ห้า กันยาจนถึงวันที่ แปด กันยายน ให้คุณนะครับเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐณวันที่ สิบหก กันยายนก็คือวันศุกร์นี้นะครับ หากคุณนะครับขึ้นมาว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์อันนี้ไม่ต้องแก้ ให้คุณรอลุ้นผลในเดือนมกราคมว่าคุณจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไหม แต่ถ้าหากคุณนะฮะ ต้องแก้มันจะขึ้นว่าการลงทะเบียนของคุณไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครองนั่นเองครับ ให้คุณเนี่ยแก้ข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นนะครับปริ้นเอกสารที่แก้เนี่ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน่วยลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านคุณที่คุณสะดวกที่สุดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ลงทะเบียนออนไลน์ระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด กันยายนนี้ วันศุกร์ สิบหก กันยายนนี้ให้เช็คได้เลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะต้องแก้ข้อมูลหรือไม่ต้องแก้นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ลงทะเบียนหลังจากวันที่ แปด กันยายนนะครับ ให้ตรวจสอบณวันศุกร์ในสัปดาห์ต่อไปต่อไปจะประกาศเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองครับ นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมถามมาสตังค์ตอบชัดแล้วนะครับ หากใครอยากติดตามข่าวลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์สรุปคลิปสั้นๆ แล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ช่องสตางค์มีเดีย กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางรัฐบาลครับ ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งและเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ